สวัสดีครับผมนายปัณฑ์ธร สุกาญจนะครับ 6310680555 ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง lab ที่ 4 นะครับในส่วนของไมโครนะครับเป็น lab ที่แบบเกี่ยวกับเจ้าการอธิบายนะครับ ภาษาชั้นสูงนะครับหรือ High Level Language นะครับแล้วก็จะมี Processor นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของภาษา Assembly ครับแล้วก็จะมีภาษาเครื่องนะครับ Machine Language ครับผม โดยเรานะครับยังมีการทดลองนะครับการทดลองเนี่ยจะผ่านโดยใช้เจ้าโปรแกรม Compiler Explorer ครับโดยเราจะเข้าโดยเจ้า Google นะครับนี่ครับกลับมาหน้านี้ได้นะผมพิมพ์ใน Google นะครับ ว่า GOTBOLT นะครับผมมันก็จะขึ้นมาครับ Godbolt เนี่ยครับอันแรกเลยครับ โดยเจ้าโปรแกรมเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนนะครับภาษา C มาเป็นภาษา C พัดๆนะครับก็คือ C บวกๆนั่นเองนะครับโดยเราเนี่ยจะใช้เจ้า C เป็นอุปกรณ์นะครับโดยตรงนี้เป็นอุปกรณ์ใช่ไหมเราจะเขียนว่าเป็น x86-64 นะครับเนี่ยตรงนี้เวอร์ชัน12.00 นะครับ แต่เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับเป็น 7.1 นะครับ พอเราเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วเนี่ย เราลองเปลี่ยนเล่นๆดูนะครับแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขึ้นไปก่อนไม่เจอ เป็น x64 x64 อยู่ไหนนะ อยู่บนบนไม่เจอแต่อยู่ล่างครับแป๊บนึงขอหาแป๊บนึงนะครับผม x64 เจอ x8664 แล้วโอเค เราก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน ที่มันต่ำลงมาหน่อยนะครับเป็น 7.10 นะครับ แต่พอเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของเจ้าตัวนี้มานะครับ เนี่ยครับแล้วมันก็จะเป็นโปรแกรมเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนจากภาษา C++ นะครับมาเป็นภาษา C ครับแล้วก็จะแปลงกลับมาเป็น C++ อีกรอบหนึ่งครับจะกลับไปกลับมาครับแล้วก็จะทำให้เห็นหน้าตาของเจ้าตัว Assembly นั่นเองนะครับโอเคครับต่อมาเราจะพูดถึง4เรื่องเมื่อกี้นะครับคือภาษาเครื่องภาษาชั้นสูงภาษา Assembly นะครับแล้วก็ภาษาชั้นต่ำนะครับ โอเคครับเราจะพูดถึงภาษาไอ้นี่ก่อนเลยนะครับอันแรก ภาษาชั้นสูงนะครับหรือ High Level นะครับ โอเคผมหาใน Google มาแล้วนี่ภาษาชั้นสูงเนี่ยครับจะมี4รูปนะครับคือระดับสูง High Level ระดับต่ำ ระดับ Assembly นะครับแล้วก็ภาษาเครื่องภาษาชั้นสูงนะครับ ก็จะมีแบบว่า มันคือภาษาที่แบบเพื่อช่วยในการอำนวยความสะดวกเขียนโปรแกรมนะครับ โดยเจ้าภาษาเนี่ย เพื่อให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นในทันทีนะครับโดยผู้เขียนนะครับมี จุดประสงค์นะครับ เพื่อให้มันใช้ง่ายกว่าภาษา Assembly หรือภาษาเครื่องนั่นเองนะครับถึงได้มีกำเนิดของภาษาระดับสูงขึ้นมานั่นเอง โดยภาษาระดับสูงเนี่ยจะมีด้วยกันมากมายหลายภาษานะครับได้แก่อย่างอันดับแรกนะครับก็คือจะมีภาษา Fortran ครับแล้วก็มีภาษา COBOL ภาษา Pascal ภาษา Basic ภาษา Visual Basic นะครับ แล้วก็จะมีภาษา C นะครับ ที่ผมทำในโปรแกรม Compiler เมื่อกี้ แล้วยังมีภาษา Java อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ โดยเจ้าโปรแกรมระดับสูงเนี่ย จะมีโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการแปลนะครับ โดยภาษาระดับสูงเนี่ย ให้มันเป็นภาษาเครื่องนั่นเองนะครับ โดยการแปลระดับสูงให้เป็นภาษาเครื่องเนี่ย เราจะมีคำสั่งนะครับหนึ่งคำสั่งนะครับ ในภาษาระดับสูงถูกแปลเป็นหลาย ๆคำสั่งได้ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ภาษา processor นะครับ ภาษา processor แป๊บหนึ่งนะครับผม ภาษา processor แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไหนว่าใจเย็นๆนะครับ แต่เนี่ยแล้วผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าภาษา processor เนี่ยแล้วผมพิมพ์ใน Google ดูแป๊บหนึ่งมันเยอะ processor นะครับ ดูปั๊บ processor เนี่ยครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่คือ processor ใน CPU นะครับ แต่เจ้า processor ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันเป็นใน microcontroller นะครับ โดยมันจะเป็นเกี่ยวกับการประมวลผลกลางนะครับ หรือมันจะเรียกว่า CPU ก็ตามที หรือจะเรียก processor มันคือตัวเดียวกันครับ โดยไอ้ทั้งหมดเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่หนึ่งก็คือของเครื่องนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ทุกประเภทในโลกก็ตามเนี่ย จะต้องมีเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมันสมอง และจะต้องประกอบไปด้วยไฟฟ้าข้างในนะครับ และยังมีแผ่นซิลิคอนอะไรอีกขนาดเล็กนะครับ ข้างใน โดยตำแหน่งของเจ้า processor เนี่ยจะทำหน้าที่อยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้หน้า processor นี่นะ processor หน้าแบบนี้นะครับ โดยตำแหน่งเนี่ยมันจะมีแผงวงจรอยู่ เรียกว่าเมนบอร์ด เราลองเห็นดูรูปนะเมนบอร์ด แล้วเจ้าตรง CPU เนี่ยมันจะวางอยู่ตรงเมนบอร์ด ตรงที่มีพัดลมนะครับ ช่วยระบายความร้อนนะครับ เรียกว่า heat sink นะครับ ต่อมานะครับจะวางทับอยู่ส่วนนั้นก็คือ CPU ภายในมันจะบรรจุนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ขนาดเล็กนะครับ เป็นล้านๆตัวเลยนะครับ โอเคครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงหน้าที่ของเจ้า processor นะครับ โดยเจ้าหน้าที่ของ processor เนี่ยแป๊บนึงนะครับใจเย็น หน้าที่ของ processor เนี่ยจะมีด้วยกันก็คือ 1 อ่านและแปลคำสั่งนะครับ ที่ถูกเขียนไว้ในโปรแกรม 2 นะครับ ก็คือประมวลผลนั่นเองครับ ตามคำสั่งที่เขียนไว้ในโปรแกรม 3 นะครับ ก็คือรับส่งข้อมูลโดยติดต่อกับหน่วยความจำในภายในเครื่องนะครับ ต่อไป 4 ก็คือ ติดต่อรับส่งข้อมูลกับผู้ใช้โดยผ่านเจ้าตัวหน่วยรับข้อมูลและหน่วยแสดงผลนะครับ ต่อไปข้อ 5 ก็คือ ย้ายข้อมูลและคำสั่งจากหน่วยงานยังไปยังอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะพูดถึงภาษา Assembly นะครับ นี่ครับ Assembly นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเข้ามาอันนี้แล้วภาษา Assembly ไปดูรูปกันก่อน ไอ้ตรงนี้ไม่นับมันเสียก่อนโอเคครับภาษา Assembly นะครับ โดยเจ้าภาษา Assembly เนี่ยหรือที่เขาเรียกว่า Low Level Language นะครับ ก็คือภาษา ชั้นต่ำนั่นเองนะครับ โดยเจ้า Assembly เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้ Microcontroller นะครับ โดยโปรแกรมเนี่ยเพื่อให้กำหนด Microcontroller ทำงานในข้อมูลของโปรแกรม Microcontroller ได้นะครับ จะต้องให้อยู่ในเลขฐาน 16 นะครับ หรือที่เรียกว่าภาษาเครื่องนั่นเอง โดยที่เจ้า Machine Code เนี่ย การเขียนโปรแกรมลักษณะนี้เป็นการภาษาที่แบบ ผู้เขียนต้องทำการ เขียนเป็นตารางรหัสขึ้นมานะครับคำสั่งซึ่งแบบเป็นเรื่องยุ่งยากมากครับเป็นภาษาขั้นต่ำนั่นเองนะครับ โดยการตรวจสอบเนี่ยเป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นกระทำได้ยาก จึงทำให้การเขียนโปรแกรมเนี่ย ภาษา Assembly เนี่ยทำด้วยการแปลที่เขียนขึ้นนั้นเป็น ภาษาที่เขียนด้วยหน่วยความจำนะครับ Microcontroller นะ โดยโครงสร้างของเจ้าโปรแกรมภาษา Assembly เนี่ยจะแบ่งด้วยกันเป็น 4 ตัวด้วยกันนะครับ หลักๆ หลักแรกก็คือนะครับ เราจะพูดถึง label นะครับ label เนี่ย ผมก็หารูปไม่ได้เหมือนกัน label นะครับ จะเป็นการใช้การอ้างถึงบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งนะครับ ของโปรแกรมนะครับ2นะครับจะเป็นรหัส mnemonic ครับ รหัส mnemonic เนี่ยเป็นส่วนแสดงความสำคัญของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ที่ต้องการให้กระทำ โดยเจ้า operand นะครับตัวที่3นะครับ operand เป็นส่วนที่แสดง ถึงการกระทำและถูกกระทำนะครับ ของข้อมูลที่ใช้ในการกระทำของตามคำสั่งนะครับ โดยกำหนดโดยรหัส mnemonic ก่อนหน้านี้นั่นเอง ผมมาหน้านี้ได้ไง ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายครับ ที่หลักๆของที่ เป็นองค์ประกอบสำคัญของโครงสร้างนี้นะครับ อันดับที่4ครับก็คือ comment ครับ comment เนี่ยจะเป็นส่วนที่ ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยเขียนโปรแกรมเนี่ยขึ้นเพื่อใช้ในการอธิบายคำสั่งที่กระทำหรือ จะเป็นผลของการกระทำ คำในบรรทัดใดบรรทัดหนึ่งที่เขียนย่อยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงภาษาเครื่องหรือ Machine Language นะครับ โดยเจ้าภาษาเครื่องเนี่ยแป๊บหนึ่งผมเข้าไปใน Google โอเคภาษาเครื่องนี่ครับหน้าตาไปประมาณนั้นนี้แล้วกันนะ โดยเจ้าภาษาเครื่องเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเข้าใจทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาที่แบบ ใช้แค่ เลขฐาน2ครับ โดยเจ้าเลขฐาน2ทั้งหมดเนี่ยจะเขียนแค่เลข0หรือเลข1โดยเลข0หรือเลข1เนี่ยหรือเขาเรียกว่าคำสั่งภาษาเครื่อง ตัวอย่างคำสั่งเนี่ยผมจะยกตัวอย่างก็คือนี่อันแรกเลย 0010000 เนี่ยมันหมายถึงความว่าโหลดข้อมูลหน่วยความจำต่อมาจะเป็น 01 แล้วก็ 00 00 00 เนี่ย ความหมายของมันก็คือดำเนินการบวกของข้อมูลนะครับ ต่อมาจะเป็น 00110000 นะครับ ก็คือเก็บข้อมูลลงในหน่วยความจำนั่นเองนะครับ ข้อดีของภาษาเครื่องเนี่ยก็คือจะสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ได้โดยตรงนะครับ และยังสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันมีเลขแค่2หาร2นะครับทำให้ใช้แค่เลขแค่0กับ1เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็คือจะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีด้วยกันเมื่อกี้ก็คือจะเรื่องของภาษาเครื่อง ภาษาชั้นต่ำนะครับ Assembly ภาษาชั้นสูงนะครับ แล้วก็มี processor นะครับ แล้วยังมีการเรื่องของ Compiler Explorer นะครับ โดยการเปลี่ยนภาษา C เนี่ยเป็นภาษา C บวกนะครับ โอเคครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ